สวัสดีท่านผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเราจะมาจับระดับ โอ้ดิ่งที่ผม ดัดแปลงทำนะหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่รู้มันหายไปไหน ดิ่งดิ่ง ต้องซื้อดิ่งตัวจริงแล้วล่ะเพราะดิ่งที่ผมดัดแปลงนะมันไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ก็ ใช้มาตลอด <laughs> เออ ฮะผม ถ้าผม ขออนุญาตแล้วกันเนาะเบิกนะทุกท่าน ขออนุญาตเบิกเอาเงินส่วนกลางเนี่ยไปซื้อดิ่งเอาไว้นะท่านเพราะว่าเรายังไม่มีดิ่งนะพี่น้องเอ้ย ดิ่งก็คือไอ้ลูกกลมๆใหญ่ๆ เอาไว้สำหรับใช้ในงานช่างดิ่งลงมาความตรง จากด้านบนถึงด้านล่าง นะฮะ ซึ่งทีม งานผมยังไม่มี นะผมก็อยากจะมีสักอันหนึ่งเอาไว้ เดี๋ยวเราไปวัดอันนู้นก่อนนะทุกท่าน ผมก็ไปวัดเอากับเสาโน้นมาแล้วนะทุกท่าน เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันต้องลงลึกเท่าไหร่ อืมลงลึกอยู่พอสมควร พอดีแล้ว ทุกท่าน ทีนี้เราก็ใช้แบบนี้แทนดิ่ง นี่คิดค้นขึ้นมาเองนะท่าน ใช้แทนดิ่ง มันจะคือหรือเปล่าไม่รู้ อืม อืม โอเค อืม อ่ะโอเคทุกท่าน ได้แล้ว เสาตัวนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้ตีเสมอกับเสาตัวด้านหลังนะท่าน เพราะว่าเสมอกับเสาตัวด้านหลังเนี่ยมันจะ มันจะกว้างใหญ่มหาศาลแต่มันก็เหลืออีกนิดเดียวนะเกือบเสมอ นะเหลืออีกนิดเดียวเกือบเสมอผมจะเหลือพื้นที่ให้ ต้นมงต้นไม้สักนิดนึงนะทุกท่าน ความยาวจากนี่ไปโน่นนะหกเมตร จากที่จอดรถนะ หกเมตรห้าสิบทุกท่าน จากนี่ไปโน่นนะหกเมตรห้าสิบ มันมันต้องได้ต่อเหล็กอยู่ดี หกเมตรห้าสิบเพราะว่าเพราะว่าเหล็กเหล็กเนี่ยมันมีความยาวหกเมตรผมก็เลยเผื่อ เผื่อวางเหล็กแล้วมันจะได้เหลืออยู่ห้าสิบเซนเอาไว้สำหรับเดิน นะครับแต่ว่า ผมจะคอนหลังคาออกมาอีกประมาณห้าสิบนะทุกท่าน ก็เท่ากับว่าเว้นทางเดินเนี่ยหนึ่งเมตร นะสำหรับทางเดินเวลาเดินเข้าไปเลือกเหล็ก นะ หรือไม่ผมก็อาจจะเอาเหล็ก วางไว้แนวแนวขวางอันนี้ก็ได้เพราะผมจะยื่นคอนอันหลังคาเนี่ยยื่นไปโน่นอยู่ นะครับ ทีนี้ก็เลือกเอาว่าจะเวลาเราวางเหล็กนะเราจะวางแนวนี้หรือว่าแนวนี้ได้หมดทั้งสองแนว นะ เออ เพราะว่าถ้าเราวางแนวนี้ก็หยิบสะดวกเหมือนกันถ้าเราวางแนวนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่สะดวก นะ ว่าง่ายแนวแนว แนวทางนี้หรือว่าทางนี้ ขนาดมันเท่ากันตัวตัวพื้นที่อะนะ เออ พื้นที่ตรงนี้น่าจะเหลือสำหรับวางเหล็กแล้วก็วางอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆแล้วก็พร้อมกับ เดี๋ยว เอากล้องวงจรปิดนะมาติดตรงนี้ด้วยนะท่าน ป้องกันของหายเนาะ นะครับผมก็ไม่ได้ทำสูงมากนะทุกท่านตรงนี้นะฮะ ความสูงก็คือสองเมตรห้าสิบนะ เอ่อความสูงจากพื้นดินเนี่ยสองเมตรห้าสิบนะทุกท่านสูงขึ้นไป นะครับไม่ได้ทำสูงนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะว่าหลังคาเตี้ยเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยร้อนใช่ไหมล่ะเวลาเราอยู่แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ไง เออตรงนี้เป็นที่เก็บของไงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะพอที่เราอยู่ก็หลังคามันสูงก็โอเคแล้วนะ เออตรงนี้ก็สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบนี่ก็ถือว่าสูงอยู่นะ เออได้ต่อทางร้านขึ้นไปยาวเลยนะ นี่ครับถือว่าสูงอยู่พอสมควร นะผมไม่อยากทำสูงมากเดี๋ยวฝนมันสาดนะท่านตัวนี้ผมจะทำเป็นทรงจั่ว คล้ายๆเหมือนโรงจอดรถ ในในบ้านแล้วเขาจะจั่วออกมาแบบนี้นะท่าน เออจะไม่ได้เป็นทรงโมเดิร์นเหมือนกันนะ จะออกมาข้างๆแบบนี้นะฮะเออ เอา เพราะนั้นก็ สวยงามนะทุกท่าน เอ่อเสร็จภารกิจตรงนี้เดี๋ยวอาจจะ อาจจะยังทำอะไรไม่ได้หรอกวันนี้นะอาจจะต้องได้รอพรุ่งนี้ แบบอาจจะต้อง อาจจะเข้าไปในหมู่บ้านนะทุกท่านไปดูก่อนยามอนมาหรือยัง เออ อันนี้ยังไม่ได้มี งานที่ต้องให้ใครช่วยนะทุกท่านเพราะมันงานเล็กน้อย งานที่ต้องมีคนช่วยก็คือต้อง เป็นงานปีนขึ้นไปขึ้นโครงนะทุกท่านถ้าขึ้นโครงเนี่ยต้องต้องมีคนช่วยนะฮะ อ่าต้องมีคนช่วยนะถ้าปีนขึ้นโครงนะ เออเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวงานขึ้นโครงค่อยไปตาม ลุงศาสตร์นะ ยามอนมาช่วยนะ เออเอาโอเคทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ